โอเคครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีชาวมังงะ ชาวซีรีส์ชาวอนิเมะหรือจะเป็นชาวมังฮวา ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนาอาร์มสปอยคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะมาสปอยมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็ไปเริ่มเนื้อหากันเลย
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาสปอยมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ หากท่านใดที่ไม่อยากถูกสปอย กรุณาหัวคาใช้สมองสองเซลล์ พิจารณาคำค่อยถ้อยคำต่อไปนี้ หากไม่อยากถูกสปอย ปิดคลิปนี้ไปได้เลย นี่คือความหวังดีจากน้าเอง
ในเนื้อหาตอนนี้นะครับก็จะมีทาเคมิจิสองคนนะครับ ผมจะขอเรียกทาเคมิจิที่ย้อนเวลากลับมาเนี่ยว่าทาเคมิจินะครับ ส่วนทาเคมิจิในด้านปัจจุบันเนี่ยผมจะเรียกว่าทาเคมิจิด้านมืดนะครับ ภาพนะครับก็จะถูกตัดมาที่ห้องสอบสวนนะครับ นาโอโตะเนี่ยได้ให้ทาเคมิจิดูคลิปในห้องสอบสวนนะครับ ในคลิปนะครับก็จะเห็นมัตสึโนะจิฟุยุนะครับอยู่ในคลิป หลังจากนั้นนะครับจิฟุยุได้หันมาแล้วก็ทำท่าเคารพนะครับ แล้วก็ได้พูดออกมาว่ารบกวนแล้วครับหลังจากนั้นนะครับชายคนนั้นได้พูดเอ่ยปากออกมานะครับว่าเออ แล้วชายคนนั้นนะครับก็ได้เดินมาที่เก้าอี้นะครับแล้วก็นั่งลงพร้อมกับพูดว่าร้อนจัง ซึ่งคนที่นั่งลงนะครับก็คือทาเคมิจิด้านมืดนะครับทาเคมิจิด้านมืดเนี่ยได้พูดออกมาว่าแกก็นั่งลงด้วยสิไม่อยากเรียกมาเพราะเรื่องแบบนี้หรอกนะแต่นี่เป็นคำสั่งจากเบื้องบนช่วยไม่ได้จริงไหมหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิก็ได้พูดออกมาว่านี่คือฉันเหรอนาโอโตะนะครับก็ได้พูดออกมาว่าเป็นคลิปที่มัตสึโนะจิฟุยุแอบถ่ายไว้ครับผมจะอธิบายยังไงดีเอาเป็นว่าชั่วพริบตาที่คุณกลับมาในยุคปัจจุบันโลกของผมก็เปลี่ยนไปทันทีเพราะคุณเปลี่ยนแปลงอดีตจนเกิดปฏิวัติครั้งใหญ่อย่างแรกเลยคือผมกับคุณในยุคนี้เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นม.ต้นครับผมยังเป็นตำรวจเหมือนกับครั้งก่อนแต่คุณเป็นชนชั้นหัวหน้าของโตมันแล้วไม่ใช่ลูกน้องร้านวิดีโอรับจ้างครับและเหมือนกับครั้งก่อนพี่สาวของผมถูกรถของเซนโดอาซึชิพุ่งชนจนตายขณะอยู่ในรถเมื่อวันที่สิบสิงหาคมหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิได้ทำหน้าอึ้งนะครับนาโอโตะได้พูดต่อนะครับว่าและผมร่วมมือกับมัตสึโนะจิฟุยุเพื่อจะจับคิสกิที่สั่งฆ่าพี่สาวผมขอโทษด้วยนะครับทาเคมิจิคุงคงสับสนสินะผมได้แต่ต้องจับคุณตามหน้าที่หลังจากนั้นนะครับภาพก็จะถูกตัดมาที่ในวิดีโอนะครับจิฟุยุเนี่ยได้มองหน้าของคนคนหนึ่งนะครับแล้วทาเคมิจิในร่างมืดนะครับก็ได้พูดออกมาว่าที่เรียกแกมาวันนี้ก็มีแค่เรื่องเดียวอยากให้กำจัดคนคนหนึ่งเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับก็มีคนพูดออกมาว่าคนคนหนึ่งเหรอทาเคมิจิในด้านมืดนะครับก็ได้พูดต่อออกมาว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นใครและจะเป็นใครก็ช่างแต่ที่สำคัญคือมันเป็นตัวเกะกะของโตมันฉันเองก็ไม่อยากให้แกทำเรื่องแบบนี้หรอกแต่ถ้าไม่ทำคิสกิไม่ยอมอยู่เฉยแน่เข้าใจนะอาซึชิหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจินะครับก็ได้อึ้งนะครับแล้วก็พูดออกมาว่า อาซาชิงั้นเหรอ อักคุง ใช่ครับ ซึ่งคนที่ทาเคมิจิด้านมืดสั่งนะครับก็คืออาซาชินะครับหรือว่าอักคุงนะครับหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิได้ลุกขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าฉันสั่งให้อักคุงไปฆ่าคนงั้นเหรอ หลังจากนั้นนะครับนาโอโตะนะครับได้พูดออกมาว่านี่เป็นคลิปต่อไปที่มัตสึโนะจิฟุยุแอบถ่ายมาเหมือนกันครับหลังจากนั้นนะครับนาโอโตะได้เปิดคลิปต่อไปให้ทาเคมิจิดูนะครับซึ่งในคลิปต่อไปนะครับมัตสึโนะเป็นคนแอบถ่ายมานะครับซึ่งในคลิปนะครับก็จะมีประมาณว่าทาเคมิจิเนี่ยได้ทุบข้าวของทิ้งนะครับจากนั้นนะครับจิฟุยุก็ได้เข้ามาห้ามนะครับแล้วก็พูดว่าหยุดนะทาเคมิจิทาเคมิจิในด้านมืดนะครับก็ได้พูดออกมาว่าอย่ายุ่ง และทาเคมิจิในร่างมืดนะครับก็ได้ร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็พูดว่าบ้าเอ้ยหลงกลมันจนได้คิสกิมันชั่วฉันไม่เคยรู้เลยว่าคนที่จะถูกจัดการคือยายนั่นหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิก็ได้พูดออกมาว่าพอแล้วนาโอโตะนาโอโตะนะครับก็ได้พูดออกมาว่าพวกผมตามหาหลักฐานเพื่อเอาผิดคิสกิในคดีฆ่าพี่สาวผมคลิปนี้คือหลักฐานนั่นครับหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิได้ตะโกนออกมานะครับว่าบอกแล้วไงว่าพอแล้วแต่ว่านาโอโตะนะครับก็ยังพูดต่อนะครับว่ามัตสึโนะจิฟุยุซ่อนคลิปนี้ไว้ครับเขาปกป้องคุณทาเคมิจิที่ได้ยินคำนั้นนะครับก็ได้ร้องไห้ออกมานะครับและก็ได้คิดถึงภาพอดีตนะครับที่อักคุงนะครับได้เอารถไปชนฮินะนะครับหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิก็ได้ฟุบลงไปกับพื้นนะครับแล้วก็พูดว่าครั้งนี้เป็นฉันเองเหรอฉันฆ่าฮินะใช่ไหมนาโอโตะนะครับก็ได้พูดต่อว่าทาเคมิจิคุงคุณแค่โดนคิสกิหลอกใช้หลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิได้พูดออกมาว่าพอทีไม่เอาแล้วมันกี่ครั้งแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่นายิ่งแย่ไปกว่าเดิมอีกฉันฆ่าฮินะนะทั้งอักคุงทั้งจิฟุยุทุกคนตายหมดหมดปัญญาช่วยบาจิคุงแล้วเพราะฉันย้อนเวลากลับไปได้แค่วันนี้เมื่อสิบสองปีก่อนทำยังไงก็ช่วยเขาไม่ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับนาโอโตะได้ตะโกนออกมานะครับว่าตะโกนไปจะได้อะไรล่ะครับนาโอโตะนะครับได้ลุกขึ้นนะครับแล้วก็ได้บอกกับทาเคมิจิว่าผมก็เป็นทุกข์เหมือนกันครับทาเคมิจินะครับก็ได้ร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็บอกว่าไม่เหมือนกันเพราะฉันฆ่าพี่สาวแกฉันไม่ทำแล้วนาโอโตะฉันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทั้งนั้นหลังจากนั้นนะครับนาโอโตะก็ได้ฟุบเข้าไปกอดทาเคมิจินะครับแล้วก็ได้พูดออกมาว่าคุณช่วยผมไว้ไงไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้สักหน่อยโลกในช่วงแรกๆที่ผมรู้จักคุณโตเกียวมันจิไคไม่เคยมีริวงูจิเคนทั้งมัตสึโนะจิฟุยุทั้งฮาเนมิยะคาสึโทระแล้วก็บาจิเคสึเกะไม่เคยมีใครเลยครับทาเคมิจิคุงถ้าไม่มีพวกเขาอยู่คงไม่รู้เบื้องลึกของโตมันได้ถึงขนาดนี้คนที่สานต่อความคิดของพวกเขาได้คนที่เปลี่ยนแปลงโตมันได้คือคุณครับและช่วยพี่สาวผมไว้ได้ก็คือคุณคนเดียวครับช่วยเปลี่ยนแปลงโลกสุดเลวร้ายนี่ด้วยครับทาเคมิจิคุงทาเคมิจินะครับที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากใจของนาโอโตะนะครับหลังจากนั้นนะครับทาเคมิจิก็ใจเย็นลงนะครับแล้วก็ได้พูดออกมาว่า นาโอโตะย้อนเวลาครั้งนี้ฉันเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของโตมันแล้วเข้าใกล้ top ของโตมันไปอีกหนึ่งก้าวแล้วเคยคิดว่าฉันในยุคนี้คงจะดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยแต่ว่าฮินะโดนฆ่าอีกจริงๆใช่ไหมแถมฉันเองด้วยที่เป็นคนฆ่าฮินะเรื่องราวของมังงะตอนที่ เจ็ดสิบหก นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเนื้อหาในตอนนี้นะครับมีเนื้อหาที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าชอบจุ๊บมั่ว